ไปครับ
สวัสดีค่ะ
3 4 The One in Neverland สวัสดีครับพวกเรา NEVONE
สวัสดีครับโยชิ NEVONE นะครับ
แทนคุณเนวันครับ
พร้อม NEVONE ครับ
แล้วก็ตะวันในวันครับ
โอเคค่ะ วันนี้สำหรับซิงเกิลที่สองเป็นยังไงบ้างคะ
แห้งจ้ะ
อื้อหือหลากหลายความรู้สึกยังไงน้องแทน
ใช่ ก็ซิงเกิลที่2ของพวกเรานะครับก็เป็นเพลงที่ soft ลงครับแล้วก็น่าฟังน่าจะฟังง่ายขึ้นด้วยครับแล้วก็เป็นเพลงที่มีความน่ารักสดใสครับเนื้อหาก็เป็น
ใช่
feel ให้กำลังใจเหมือนเดิมครับแล้วก็เรียกว่าไงครับน้องพร้อม
ครับผมแล้วหลังนะครับเนื้อหาของเพลงนะครับก็เป็น feel ให้กำลังใจกับผู้หญิงกับแล้วก็เวนดี้ทุกคนที่ครับที่ไม่มั่นใจครับผมให้มีความมั่นใจในตัวเองเพราะว่าตามเนื้อเรื่องนะครับก็คือผู้หญิงก็คือพี่ฟอนต์เนี่ยได้เข้าไปใน NEVONE Cinema ครับผมเพื่อไปรับชมภาพยนตร์แล้วก็เหมือนคิดว่าเออเราได้เป็นนางเอกในเรื่องด้วยอย่างเงี้ยเราพยายามจะสื่อว่าทุกคนสามารถเป็นตัวเอกในเรื่องราวของตัวเองได้ครับผม
อืม
ใช่
อย่างเห็น MV ไปแล้วแต่ละคนก็จะแบบสี่คนมาสี่ character เลย
ใช
ใช่
ครับผ่ม
อ่ะบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหคือแบบยิ่งพอมีพี่ฟอนเข้ามาคือบรรยากาศการถ่ายทำมันดีมากครับใช่เพราะว่าพี่ฟอนเขาเป็นคนน่ารักมากเหมือนที่โยเคยบอกไว้ว่าเขาแบบเหมือนวิตามิน
มันยิ่งสนุก
<laughs> เหมือนเดินมาแล้วมีแสงสว่าง
ไว้เติมพลังเติมพลัง
ใช
แล้วเขามืออาชีพ
่
ใช่
มากแบบการทำงานแบบ
ใช่ครับ
flow ทุกอย่างเลยครับ
อืม
คือ
เพราะว่า
โยไม่รู้เลยว่าเขาเหนื่อยไหมเขาเหนื่อยบ้างไหม
ใช่เพราะว่าเขาเข้าซีนค่อนข้างเยอะด้วยแล้ว
ใช่
ใช่ครับผม
ก็วันนั้นแบบเหมือนแบบเราถ่ายตั้งแต่เช้ายันกลางคืนครับแต่ว่าเหมือนก็สนุกกันตลอดช่วงการถ่ายเลยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าวันนั้นมันนานเลยครับ
ใช่
อืม character ของแต่ละคนนี่แบบเราเลือกกันเองเลยหรือเปล่าหรือว่าทางพี่ๆทีมงานเลือกมาให้
ใช่ครับ
เราเลือกกันเองครับใช
เลือกกันเองเลยใช่
เริ่มจากพี่โอดีกว่าว่าพี่โอเลือกตัวอะไร
เรานะครับเราเป็นโยนะครับเป็นแจ็คฟอร์จากเรื่อง Light of the Guardian ครับใช่
อืม
อืม
ก็
รอบนี้
เออเออแทนเลยแทนเลยแทนเลย
พี่โยพูดก่อน
อ่ะลองโยกก่อนละกันอย่างนั้น
เลย
ใช่
ทำไมเราถึงเลือกตัวนี้
เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างแบบถ้าเกิดแบบในมุมมองของคนที่ไม่ได้สนิทกับโยขนาดนี้จะค่อนข้างมีความสุขุมเงียบๆนิ่งๆมีความเป็นเจ้าชายน้ำแข็งหน่อยใช่โยก็เลยรู้สึกว่า character นี้โยจะเอามานำ present ให้มันดูแบบทั้งน่ารัก comedy เพราะว่าใน MV มันจะมีความ comedy อยู่แล้วใช่ก็อยากเอามา present ให้ทุกคนได้ดูได้ชอบครับ
แทนคุณล่ะคะ
ก็ของแทนนะครับเป็นชักกี้จากชักกี้ครับผมก็เอาจริงหลายๆคนน่าจะแบบสงสัยว่าทำไมถึงเลือกชักกี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวชักกี้เนี่ยถ้าสมมติ represent เป็นแทนเนี่ยก็จะเป็นมุมของเด็กครับที่แบบยังมีความน่ารักยังมีความซนอยู่ครับแล้วก็ใน
ใช่
MV เนี่ยคือไม่ได้จะสื่อว่าโอเคเราจะไปวิ่งไล่แบบเพื่อที่จะฆ่าเขานะครับแต่จะเป็นแบบเหมือนเราจะอยากเล่นกับเขามากกว่าครับก็เหมือนแทนที่อยากเล่นกับทุกๆคนตลอดเวลาใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
อืมนะคะ
สำหรับพร้อมนะครับเป็นแจ็คจากเรื่องไททานิกครับผมเพราะว่าพร้อมเนี่ยอยากจะนำเสนอตัวเองนะครับในรูปแบบของความเป็นผู้ชายอบอุ่นผู้ชายไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบ
ใช่
พร้อมที่จะดูแลทุกคนครับผมเหมือนดูแลโรสแล้วก็ดูแลเวนดี้นั่นเองครับ
ใช่ นั่นละแล้วก็ตะวันนะครับเป็นดาจากโฟคิงนั่นเองครับผม
อืม
คือตะวันแบบว่าอยากออกจากแบบมุมที่มันเป็นน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ยไปบ่อยแล้วแบบก็เลยอยากออกเปลี่ยนไปเป็นแบบเท่ๆบ้างเป็นแบบ
ใช่เท
อืม
เท่ๆแบบเป็นหนุ่มเด็กช่างอะไรแบบนี้ครับ
่ๆดุดันอะไรอย่างงี้
อืม อ่ะแล้ววันนี้แบบเป็นวันแรกด้วยแล้วก็ได้ดูพร้อมกับเหล่าเวนดี้เป็นยังไงบ้าง
น้ำตาแตกเลย
น้ำตาแตกเลยตอนจบ
อย่างที่เห็นกันนะครับ
มันแบบ ปลื้มปิ่มซาบซึ้งเพราะจริงๆตอน MV ครั้งแรกเนี่ยเราดูกันแค่4คนไงแล้วก็ไม่คิด่ว่าแบบว่างานปล่อยเพลงครั้งที่2เราจะแบบมีงานแล้วก็มีคนมาถึงเกือบ200
ใช
ใช
คนหรือว่า200คนบว่ก
อีกเรื่องก็คือแบบเรามันเป็น first fan meeting ด้วยที่แบบเราได้เจอทุกคนจริงๆตัวเป็นๆแล้วเราก็เป็นศิลปินหน้าใหม่ด้วยประสบการณ์ก็อาจจะต้องเก็บเกี่ยวไปอีกอะไรเงี้ยครับก็
ใช่
ใช่
รู้สึกว่าภูมิใจมากที่เป็นอีกหนึ่งก้าวอีกหนึ่ง step ที่ให้เราได้แบบขึ้นไปเป็น
ใช่ ศิลปิน
ศิลปินที่เราใฝ่ฝันไว้ครับ
อ่ะเรียกว่าครั้งนี้ก็เป็น fan meet ครั้งแรกก็แฟนๆให้การตอบรับดีมากมาถึงแบบ200กว่าคนเลยแล้วแบบมีเขียนข้อความถึงพวกคุณข้างหน้าด้วยได้แอบเห็นกันบ้างหรือยัง
แอบเห็นตอนแบบไปเลือกคำถาม
ได้แอบเห็นบ้างแล้ว
ใช
มาละใช่
ใช่
่
ก็ดีใจมากที่แบบว่าเหมือนหลายๆอย่างมันก็แอบเติมไฟให้พวกเราด้วยครับแบบเวลาที่เราอ่านแบบคำให้กำลังใจของแต่ละคนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็เก็บคำเหล่านั้นมาแบบเติมเต็มเราแล้วก็แบบอยากที่จะแบบยิ่งมอบความรอยยิ้มให้กับทุกคนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
อ่ะคนอื่นเป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็ได้อ่านพร้อมๆกันครับตอนที่เราไปเลือกคำถาม่ที่บอร์ดก็รู้สึกว่าเวลาอ่านเราเหมือนอย่างที่พี่แทนพูดอะคือมันเติมไฟเราจริงๆครับผมเพราะว่าการที่เราจะทำวงวงหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายครับผมเราต้อง
ใช
อืม
มีความสามัคคีเราต้องมีความรักแล้วก็มี passion ครับผมซึ่งเวนดี้ทุกคนเนี่ยก็คือเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราอะรู้สึกว่าอยากลืมตาตื่นขึ้นมาซ้อมอยากลืมตาตื่นขึ้นมาที่จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนได้รับชมอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณจริงๆครับรัก
ใช่
อ่า
หน้า
อะไรหลายๆคนอาจจะยังแบบไม่รู้จักวงเราอะไรอย่างเงี้ยเราช่วย present หน่อยสิว่าวงเราแบบมีดียังไง
อ่ะวงเรามีดียังไงวงเรามีดียังไง
อ่ะทีละคนเลย
วงเรานะครับก็คือเอาจริงแบบวงเราเนี่ยมี4คนใช่ไหมครับแต่เป็น4 character เลยครับอย่างพี่โยก็จะเป็น
อืม เป็นยังไงครับเป็น
แล้วก็จะเป็น
น่ารักหวานหวาน
นิ่งๆหวาน
มีหวานหวานนิ่งๆแล้วมีความเป็นพี่โตหน่อยครับดูแล
และ ใช
ๆใช่
ทุกคน่ได้ใช่
ส่วนของแทนนะครับก็คือเป็นพี่รองแต่ว่าเป็นพี่รองที่ยังมีความซนแล้วก็แสบ
ซุกซน
ค่อนข้างมากใช่ไหมครับ
อะไรอย่างนี้ ใช่ครับแล้วก็กำลังจะหล่อขึ้นแล้วครับ
เออ
ไม่ใช่
อ่า
เลย
สำหรับพร้อมนะครับพร้อมก็เป็นแรปเปอร์ของวงนะครับแล้วก็
อืม
เป็นคนที่คิดว่ามี character ความเท่ความแบบ
ใช
ใช่
่
ความหล่ออะแพร
สุดๆอ่ะ
แพรวพราว
แต่ยังอบอุ่น
วๆ
อืม
แล้วก็
ยังอบอุ่น
แฮชแท็กงองูเลื้อย
แต่อบอุ่นนะครับเหมือนแจ็คในเรื่องไททานิกครับ
ใช
เอ่อ
อืม
อ่ะน้องตะวัน
อ่าตะวันใช่ไหมครับก็เป็นแบบน้องเล็กที่แบบว่าคอยแบบป่วนพี่ๆให้พี่ๆแบบยิ้มได้ในเวลาที่เครียดครับก็คอยแบบเติมเต็มอันนี้เครียดกว่าเดิมปะ
ไม่
<laughs> อยากเล่น
ไม่คือนับว่าตะวันเนี่ยเข้ามาทีหลังก็รู้สึกว่าแบบมาเติมเต็มวงเรา
ใช
ใช
จริงๆครับผม่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคอนเซปต์ก็คือแบบมีแค่ผมกับพี่แทนแล้วก็มีพี่โยตามมาแล้วก็มีตะวันตามมาก็
่
อืม
รู้สึกว่า
เติมเต็มมาก
แบบ นี่แหละ NEVONE ครับ
ใช่
อืมแต่ว่าคุณก็เรียกแฟนๆว่าเวนดี้ทำไมเราถึงเรียกแฟนคลับเราแบบนั้น
เพราะว่าคำว่า Ven มาจากคำว่า Nev ครับคือตอนแรกคำว่า Nev มาจาก Neverland ใช่ไหมครับทีนี้ NEV มันก็เลยกลับเป็น VEN ครับก็คือเป็นThe
อืม
One in Our Heart ครับคือจริงๆแล้วคอนเซปต์ของ Nev One ก็คือการเป็นThe One in Neverland
ใช่ก็คือ
พอกลับเป็น Wendy ก็คือกลายเป็น The One in Our Heart ครับ
ใช่
ใช่ก็คือ
อืม
โดยพวก
คำ
โดยพวกเรานะครับก็คือจะไม่มีทางแบบเราจะวัยยาวตลอดกาลครับผมก็อยากจะ
ทอดทิ้ง
represent ความสดใสให้ทุกคนได้ดูไปตลอดเลยครับ
อืมหมายความว่าเราจะไม่ยอมแก่เลย
ใช่
ไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
เราต้องเด็กน่ารักไป
อ้าว สามัคคี
แต่
ตลอด
กันมากครับผม
ว่า ทุกคนทุกคนที่เข้ามาในโลกของเนวันนะครับก็จะไม่มีวัน เป็นฟอยใช่เป็น
ไม่มีวันแก่ใช่ไหม
ใช
forever young เหมือน่กัน
โอ้กันพี่เราเข้าด่วน
เพราะเราเป็น
เราแบ่ง
ใช
เหรอวะ
ใช่เห็นไหม่ล่ะทุกคนต้องเป็นเวนดี้ละ
กันแบ่งกัน อ๋อ
ไม่ใช
ไม่ตอ่นนี้
ไม่ได้บอก
พี่เป็นเวนดี้แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ใช่ไหมอ่า
อ๋อไม่ใช่ว่าอยู่อยู่แล้วเหรอครับ
เอ้ย
อุ้ยก็ว่าทำไมถึงสวยขนาดนี้
เอ้ ยทำดีตะวันทำดี
ถ้าไม่อยู่กับพวกเรา <laughs> ถ้าไม่อยู่กับพวกเราจะยิ้มเยอะๆจะได้แบบ forever young จริง
เห็นไหมเมื่อกี้ก็ยิ้มแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ลงไปโชว์ก็ได้แบบลงไปใกล้ชิดกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นรอยยิ้มของแฟนๆใกล้ๆเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
ๆตื่นเต้นมาก
ความรู้สึกแรกคือเขินครับ
เอาจริง
ใช่
feel
เออ
คือมันใกล้มากแบบไกลสุดๆอ่ะ
เขินใช่
ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้แบบมาใกล้แฟนคลับขนาดนี้ซึ่งเราดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสได้มาแบบใกล้ชิดกันขนาดนี้เพราะว่า
ใช่
เราแบบอยากแบบดูแลทุกคนให้ทั่วถึงแล้ววันนี้แบบได้มีโอกาสมาเจอกันตั้ง200กว่าคนก็รู้สึกว่านี่แหละคือโอกาสของเวนดี้ที่เราจะได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กันแล้วก็แบบกระชับมิตรใช้คำถูกปะ
อืม
เออ
กระชับมิตร
มีแบบเรียกว่าไงอ่ะ ใกล้
ใกล้ชิด
ใกล้ชิดกันได้สร้างเวลาดีๆด้วยกัน
ชิด
เออใช่
ใช่ใช้เวลาร่วมกันดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็แบบเวนดี้แบบคนอื่นที่ไม่ได้มาก็อาจจะแบบไปเจอ
ไปเจอตามงานต่างๆได้
ไปเจอตามงานต่างๆได้เมื่อกี้
แต่รอบนี้ก็คือเหมือนแบบเขาแบบรวมใจรวมตัวกันมาเพื่อวันนี้เลยพวกเราก็แบบดีใจแล้วก็ซาบซึ้งมาก
ใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้แบบคนอื่นจะได้มีโอกาสรู้จักเนปวันเพิ่มขึ้นอีกไหม
ได้ครับ
มี
มีแน่นอน
อืม
แน่นอนครับ
ครับ
แน่นอน
ก็จริงๆแล้ววงเราเพิ่งเกิดมาได้2 เดือน
เกิดมาสองเดือน
ใช่ใช้คำว่าเกิดละกัน <laughs> เพิ่งออกมาได้2 เดือนแล้วก็แบบเพลงนี้ก็เพิ่งเป็นเพลงที่2อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ก็เพิ่งคลอดลูกคนที่สองมานะครับวันนี้
ใช่ พวกเราก็แบบอยากให้ทุกคนแบบ เรียกว่าไงติดตามแล้วก็รอรับชมครับใครที่แบบผ่านมาเห็นหรือว่าเรียกว่าไงอ่ะเลื่อนฟีดผ่านก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันติดตามเนวันด้วยครับเนวันก็จะค่อยผลิตผลงานดีๆออกไป
ใช
ใช่
ให้ทุกคน
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ฝากด้วยนะคร
ฝากั
บ
ฝาก
เอ็นดูพวก
เมื่อกี้ตอน
ด้วยครับ
เราด้วยนะครับ
ที่เปิดมาเห็นพี่โยบอกว่าไม่อยากมีแถวแฟนทำไมถึงไม่อยากมีอะคะ
เออทำไมพี่ถึงไม่
เออ
คุณอยากมีแต่มัมมี่หรืออะไร
อยากมีครับ
คือเราก็ความจริงก็มีได้แต่แค่มันก็เป็นการหลอกหยอกเล่น
หรอ
อื
อ่
เฉยๆใช่เป็นการหยอก
ม
า
เล่นก็ส่วนใหญ่จะชอบมัมหมี่ชอบโพน้องสาวชอบโพแบบน้องชายพี่ชายชอบโพทุกโพยกเว้นโพแฟนสาว
อ๋อ
เอา
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้อง
แปลก
แต่หยอกเล่นนะครับแต่หยอกเล่น
อ้อนไหมเราจะต้องอ้อนเพื่อให้เรามีแถวมัมมี่กับ น้องสาวหรือ
อืม
ๆเพิ่มแบบ
เปล่าเลยอ้อน
ได้ครับก็ทุกคนครับก็โยยังอยากได้มัมหมี่เพิ่มอยู่นะครับก็มาเป็นมัมหมี่กันได้นะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็เป็นมัมหมี่ได้นะครับ
มีเพิ่มขึ้น 10 ขวบก็เป็นได้ครับ
อ่า แล้วแทนเราอยากมีแถวอะไร
จริงๆแทนอยากมีแถวทั้งว่าหมีแล้วก็แฟนสาวเลยครับ
โอ
โอ้โห คนนี้เขาเปิดตัวชัดเจนเลย
้
อ่าล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะ
ครับผมก็มาเป็น เมื่อกี้พี่ยงพูดเลยนะ <laughs> ครับก็มาเป็น
นี่แหละครับในวัน
มารักกันได้นะครับ
เออ
เออเออไหนฮูมาฮูมาหน่อยเออ
เออ
เออลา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 
อ่ เราพร้อมแล้วคะอยากมีแถวอะไร
คือตอนนี้แถวมัมหมี่ค่อนข้างขาดแคลนครับผมก็ฝากทุกคนนะครับช่วยมาเป็นมัมหมี่พร้อมเยอะๆนะครับผมพร้อมรู้สึกว่าพร้อมยังอยากมีมัมหมี่อยู่นะครับไม่ว่าจะพรุ่งนี้หรือว่าปีหน้า
คือมีคนฉีกสัญญาเยอะมาก
ใช
ช่วย่จริงครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนโพลนะครับขอมัมหมี่ดีกว่าครับ
พี่เชื่อค่ะเพราะว่าเมื่อกี้พี่เห็นแบบดูมันไม่มีแถวบะหมี่เลยแฟนสาวเต็มไปหมดเลย
<laughs>
ถ
อืม
อยากมีมัมหมี่ครับผมยังอยากยังดูเป็นเด็กอยู่
ูก
แล้วคุณแล้วคุณมีคิวศูนย์หรือเปล่าคะ
เออ
เออ
ว้าว คิวอะไรนะครับ
คิวศูนย์
คิวศูนย์
คืออะไรอ่ะ
แบบคนที่รัดคิวอ่ะ
แบบ คนที่รัดคิว
อ๋อ
อ๋อ คือตอนนี้ยังไม่
ฮะ
อุ้ย
ตอน
เราเป็น shipper เหรอคะ
เปล่าครับเมื่อกี้ผมมองหน้าแทนเฉย
อ๋อ
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เหรอครับพี่โย ๆไม่มีครับไม่มีไม่มี
โอ้ยหัวจะปวด ใช่
มีไหมคะมีไหมคะ
จริงเปล่า
คือตอนนี้ก็ แถวมัมหมี่นะเห็นห่างแถวครับแต่แถวแฟนแถวโพแฟนนี่คือ
หาไม่เจอ
ไม่เห็นห่างแถวแล้วครับก็ช่วยมาต่อแถวมัมหมี่จะได้เร็วขึ้น
อืม
แต่คุณเห็นหัวแถวหรือเปล่า
เออมีคนที่แบบว่าทะลุแซงคิวไปหรือเปล่า
เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อาจจะอยู่
ทำไมทุกคนถึงถามแบบนี้
อาจจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้
ยังไงยังไง
คือยังไม่หยุดอีก
ยังไม่หยุด
โยแค่บอกว่าอยู่ใกล้ๆ
ใช่เออหมายถึงว่าโยจะเป็นคิวศูนย์เหรอ
อ่า
ใช
ได้เดี๋ยวไป่เดี๋ยวพี่ไปคิวศูนย์ให้พร้อมแทนมา
เห็นไหม
เออ
เออ
ตะวันยังไงลูก
ไม่เอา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 ดีกว่าไม่เอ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 า
เห็นนิ่งๆนี่เขาเล่นอยู่นะ
แต่ว่าแทนไม่มีคิวศูนย์นะครับ
อ
เออเออื บอกพี่เหรอคะโอเคได้
ม
ใช่
<laughs>
ไหนตะวันตะวัน
ของตะวันใช่ไหม
ตะวันยังไง
<laughs> ของตะวันแบบ
อันนี้น่าคุณน่าจะมีแต่แถวมะหมี่ล้วนๆเลยนะ
จริงตะวันก็ว่าไม่อยากแต่จริงๆตะวันอยากมีแถวแฟนสาวเพิ่มอยู่นะ
อืม อ๋
เอ
ตะวันตะวัน
อ
ไหน
แต่มีคนจัดระบบอยู่
ตะวัน ตะวันพึ่ง16
เออเห็นไหม
อ
ไม่เรามีได้ลูกไหน
จริงเนาะ
มาแบบเท่ๆสิ
เราก็คุยกันสัก5 ปีแล้วรอโต
<laughs> อ๋อคือ
โอ้โห
เป็นบะหมี่ไปก่อนแล้วรอตะวันโต
ใช่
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 คือเตรียมจ่อแถวแฟนสาว
แล้วค่อยคบกันเราก็คบกัน
รออัปเกรด
อ๋อ
ก็ตอนนี้หนึ่งเขา5 ปีนิดเดียวแป๊บเดียว
ครบเผื่อ evolution
5 ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่นะครับ
โอ้
แทนใจร้ายมากอ่ะ27
โห
ใช่รอเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่
ใช่
27 เอง
ตามคอนเซปต์ในวันครับ Forever Young
ใช
เออ่ ถึงเรา จะ
forever young
อีก5 ปีเราก็ยังไม่แก่
ใช่เราก็ยังเป็น forever young ครับผม
เรายังหน้าเป๊ะครับทุกคน
เออ จะไม่พูดไม่ได้ว่าวันเกิดนะคะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่แบบ มันแบบเพลงสองมันเกิดขึ้นพร้อมกับวันนี้ใช่เพราะว่าเออเรียกว่าไงอ่ะคือมันเป็นปีแรกของแทนเลยครับที่ว่าได้เป็น
พร้อมกับเราอ่ะ
เรียกศิลปินในวันเกิดพอดีแล้วก็วันนี้ก็ดันเป็นวันที่พิเศษขึ้นไปอีกเพราะว่าแบบได้เจอกับเวนดี้ทุกคนแล้วก็ได้เจอกับพี่ๆทุกคนใช่แล้วก็แบบพอแบบตอนนั้นที่ทุกคนแบบว่ายกโซแกนขึ้นมาคือเราแบบ ดีใจมากๆเพราะว่ามันก็เป็นภาพครั้งแรกของแทนเลยที่ได้เห็นภาพแบบนี้ครับแล้วก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ซาบซึ้งมากรู้สึกว่า
อืม
อยากแบบมีกำลังใจต่อไปแบบ อีกแบบ
ทุกปี
ทุกปีเลยใช่
อืมเอาเพื่อนๆแบบว่ามีซื้อของขวัญอะไรให้บ้างหรือเปล่า
โอ้โห
ชอบชอบ
ไว้หลังบ้านกันก่อนเลยนะครับเรื่องนี้เพราะว่าแบบ
เพราะว่า
เวลาจะไปซื้อยังไม่รู้ต่อ
จริง
งั้นให้อวยพรให้เขาดีกว่าอ่ะเริ่มจากพี่โตสุด
ใช่อวยพรมา
โอเค ก็แทนนะ ขอให้เป็นเด็กดี
โอ้โห
คือพี่รักแทนเสมอ
ครับ
ถึงหน้ากล้องอาจจะดูเหมือนหยุ่มกันนะครับ แต่โยรักแทนจริงๆนะ
เอ
ทุกคนเคยได้ยินไหมถ้าเกิดเรายิ่งดูหยุ่มกันแสดงว่าเรายิ่งรักกัน
อ
เอ
มาก
เออนี่รักเขารักกันอยู่เขารักกันอยู่
อืมเห็นไหมล่ะ
เรารักกันจริงๆครับนั่นแหละก็แทนเป็นเด็กดีอยู่แล้วแหละใช่ก็หวังว่าแทนจะเจอเรื่องราวดีๆ
ใช่
ขอให้มีเรื่องดีๆทุกปี แล้วก็ขอให้แทนอยู่กับพวกเราไปแบบนานๆนะครับ ขอให้เวนดี้ก็ยังอยู่กับเราเป็นนานๆ
ใช่
สุขภาพแข็งแรงก็รู้แหละแล้ว
เออ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
อ่ะตะวันไหนอวยพรไหนอยสิอวยพร
อุ้ย อวยพรพี่โตเอ้ยไม่โตโอเคโตโตเกือบโต ก็ <laughs> ก็ รักพี่แทนนะครับขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็อยู่กับในวันไปนานๆนะ
ขอบคุณครับ
รักจุ๊บจุ๊บ
อ่าสุดท้ายพร้อมหน่อยจ้ะ
แค่นี้ละกันครับ
ครับผมก็ ของขวัญก็มีอยู่แล้วทำไมเราจะไม่มี
อ่า
นี
อ๋อ
อุ้ย่ อีกแล้วอีก
นี่
มีอยู่แล้วคนนี้
แล้ว
เอาบอกไงว่าเรามีอยู่แล้วของขวัญก็อาจจะอวยพรพี่แทนว่า
เออ
แบบรู้อยู่แล้วว่าแบบเราอ่ะเหมือนเราเป็นสองคนแรกที่ได้ไปอยู่ในโปรเจกต์นี้เราอยู่กันมานานมาก
โอ้โห
เขามี
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งจังเลยอะ
ๆไม่
story
พี่ ไม่ก็อยาก
ในฐานะเพื่อนไง
คือพี่แทนรู้อยู่แล้วว่าผมอะรักและเป็นห่วงพี่แทนแค่ไหน
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช
ก็อยากจะบอกว่าพี่แทนอะเป็นพี่ที่ดีถึงแม้ว่าแบบที่ผ่านมาแบบเราจะแบบ
่
เขาเรียกว่าอะไรอะเราผ่านแบบ ทั้งมีทะเลาะบ้างอะไรบ้างเนี่ยตามภาษาเพื่อนที่เราอยู่ด้วยกันใช่ไหมเราก็แบบ
โยหันหลังทำไมลูก
อยากก็อยากจะบอกว่าแบบพี่แทนเป็นพี่ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของผม
อืม
มั่นใจตัวเองเยอะๆแล้วก็รักตัวเองมากๆนะครับ
อ๋อ ขอบคุณครับรักเนวานมากเลย
story เขาจบสวย
อืมแต่เมื่อกี้พี่ข้างหลังทำอย่างนี้นะเก็บสมองเก็บสมอง
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยสิช่องทางการชม MV ยังไง
ครับผมก็สำหรับเพลงเหตุผลข้อเดียว I Mean นะครับทุกคนนะครับสามารถรับชมได้ที่ YouTube RS Music Thailand แล้วก็ Brick Official ครับผม
ครับผมและก็สามารถติดตามพวกเรานะครับได้ที่ Nef One Official แล้วก็ Brick Official ครับ
ฝากด้วย
ถ้าแบบ
ฝาก
ครับ
ฝากด้วย
MV นี้
ด้วยครับ
นะครับ
มันล้านแตกคุณจะทำอะไรกันหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
มีแน่นอนแหละ
มันก็ต้องมีอยู่แล
แน่นอน
้
ยังไง
วแต่ต้องเซอร์ไพรส์ป่ะ
เป็นการกดดันพี่ทีมงานด้วย
ก็ต้องใช
ใช่
ได้ยิน่ไหมครับได้ยินไหมครับ
ก็ต้องเซอร์ไพรส์อีกอะแหละเห็นไหม
อืม
โอ้แล้วก็อย่าลืมนะครับเล่น
อืม
challenge ของพวกเราด้วย
ใช
อ่าใช
แล้วก็ติด่แฮชแท็กนะครับ
่ เหตุผลข้อเดียว challenge แล้วก็เหตุผล
เหตุผลข้อเดียว challenge แล้วก็เหตุผลข้อเดียว Nef One ครับผม
เนวัน
อ่าสุดท้ายอ่ะ ฝากค่ะล้านหนึ่งจะทำอะไรบ้าง
เอางี้เอาสิ่งที่พวกเราคิดไหม
มีแก้บนไหม
อ่ะพี่โยแบบเอาที่พวกเราคิดไงเผื่อไว้เผื่อไว้
ยากจัง ก็อาจจะมีไปถ่าย MV ที่ต่างประเทศก็ได้
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
เลยกา
กดดันมากกดดันปะ
ล้านหนึ่ง
มีคนกำหมัดหรือยัง มีคนกำหมัดหรือยังใช่เพราะงั้นทุกคนต้องทำให้ถึงนะครับ
น่ากลัวจัง
ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยครับ
ใช่
ฝากด้วยครับ
อ่า
ของแทน
MV ชื่ออะไรดูที่ไหนย้ำอีกรอบนึงค่ะ
MV ชื่อเหตุผลข้อเดียว I Mean ครับ สามารถดูได้ที่ RS Music Thailand และ Brick Official ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณนะ
ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ